1 นาทีกับกปถ.
การไม่ติดเครื่องยนต์ในรถยนต์เป็นเวลานานเกินไปจะส่งผลเสียหาย เนื่องจากชิ้นส่วนและกลไกต่างๆในรถยนต์ไม่ได้ถูกใช้งาน หรือไม่มีความเคลื่อนไหว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อยางล้อรถยนต์ที่อาจจะมีการเสียรูป เพราะถูกน้ำหนักของรถกดทับไว้ รวมทั้งเกียร์และเฟืองท้ายลูกปืนต่างๆ และกลไกของระบบเบรก การใช้งานสำหรับรถขับเคลื่อน4ล้อนั้น ปกติควรใช้งานอย่างน้อยเดือนละประมาณ 18 กิโลเมตร เพื่อจะให้กลไกของรถมีการทำงานบ้าง เพื่อความพร้อมในการใช้งานทุกสถานการณ์นอกจากนี้ผู้ขับขี่ควรตรวจเช็ครถตามระยะเวลาหรือตามระยะทางเมื่อถึงกำหนด แม้จะมีการใช้งานน้อยก็ตาม การดูแลเอาใจใส่รถยนต์อย่างสม่ำเสมอนั้น จะช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก